ขยับไปดูที่จังหวัดสระแก้วกันบ้างคุณผู้ชมตอนนี้นะคะชาวบ้านที่ตำบลคลองทับจันทร์ที่สระแก้วกำลังเดินหน้าคัดค้านการก่อสร้างโรงงานหรือว่าบ่อขยะในพื้นที่นะคะมีการล่ารายชื่อมากกว่า สองพัน รายชื่อ ให้เหตุผลหลักๆเพื่อคัดค้านนะคะโดยบอกว่าทำประชาคมไม่โปร่งใสมีผลกระทบกับชุมชนค่ะแล้วก็ล่าสุดมีประเด็นร้อนขึ้นมาเพิ่มเติมเพราะว่านอกเหนือจากที่จะมีการสร้างบ่อขยะเอาขยะอุตสาหกรรมมาลงที่นี่แล้วดูเหมือนจะมีการนำอุจจาระขยะจากเครื่องบินของสายการบินต่างๆที่ไปจอดที่สุวรรณภูมิมาทิ้งที่บ่อขยะนี้เหมือนกันค่ะเป็นการชี้แจงจากคุณชัยโยขนบบวรกุลสมาชิกสภาจังหวัดสระแก้วเป็นรองประธานสภาอบจสระแก้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ชี้แจงบอกว่าทางโรงงานเนี่ยเขาเตรียมจะนำทั้งอุจจาระขยะจากเครื่องบินของสายการบินต่างๆทั่วโลกที่มาจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิมาทิ้งที่บ่อขยะกากอุตสาหกรรมแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งกลุ่มโรงงานเนี่ยคือเขามีการประมูลงานฝังกลบขยะและสิ่งปฏิกูลจากเครื่องบินเดือนละสิบห้าตันแล้วส่วนหนึ่งก็จะถูกแบ่งมาฝังกลบที่นี่เหมือนกันนะคะก็เลยกังวลแต่ว่าพอมาถามกับทางอุตสาหกรรมจังหวัดสระแก้วคุณสุภกฤษ ภักนาวินนะคะก็บอกว่าที่มีเรื่องนี้ขอเรียนเรื่องของปัญหานะคะบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็มาร้องเรียนกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วว่าเกิดความไม่โปร่งใสและทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสระแก้วและทางจังหวัดเองเนี่ยก็มีการประสานกับทางอธิบดีของกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเข้ามาแก้ไขปัญหามีการนัดหมายกันแล้วนะคะว่าจะให้ชาวบ้านกับตัวแทนเข้ามายื่นหนังสือพูดคุยปรึกษากันกับอธิบดีของกรมโรงงานอุตสาหกรรมโดยตรงเลยก็คือวันจันทร์ที่หกมีนาคมนี้ช่วงเวลา สิบโมงเช้าก็คาดหวังแล้วค่ะว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้บ้างค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันนะคะเพราะว่าตอนนี้นี่ล่ารายชื่อรวมกันนี่ประมาณ สองพัน กว่ารายชื่อเตรียมจะเข้ากรุงมาคัดค้านเรื่องของขยะรวมไปถึงอุจจาระจากเครื่องบินด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่มองข้ามไม่ได้คุณผู้ชม